สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายมีบอนสีเป็นเซตๆนะคะมาแบ่งปันนะคะมีเซตละ สี่ร้อยหนึ่งเซตนะคะก็คือเซตนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทเอ้ยสี่ร้อยบาทรวมส่งและที่เหลือเนี่ยจะเป็นห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าเซตละสี่ร้อยบาทรวมส่งเนี่ยจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะสำหรับเซตที่หนึ่งนะคะเป็นสี่ร้อยบาทรวมส่งนะคะต้นแรกคือนางพลิ้วสีปาด หงสุวรรณนะคะแล้วก็ม่านนางพิมพ์แบบ เป็นกระจุกกระจุกแบบนี้เลยนะคะเซตนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทรวมส่งนะคะ มีบริการปลายทางทั่วประเทศนะคะจัดส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะเดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ไว้ให้ที่ต้นคลิปนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเซตละห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะสำหรับห้าร้อยบาทรวมส่งเซตนี้นะคะจะมีพระยาสุรเสนต้นใหญ่นะคะแล้วก็ชายชนนะคะ นี่ค่ะชายชนมัคควานรังสรรค์ แล้วก็นางไหมนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปนะ ต่อไปเซตที่สามนะคะเซตที่สามประกอบไปด้วยเพชรพันล้านฟอร์มกอนะคะประกอบไปด้วยเนี่ยในกระถางมีสี่ต้นเลยนะคะแล้วก็ชมพูทวีปเบบีนะคะหนึ่งใบป้ายแบบนี้นะคะแล้วก็ไก่ตัวงามค่ะเซตที่สาม ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะต่อไปเซตที่สี่ค่ะเซตที่สี่ประกอบไปด้วยชายชนแยกหน่อนะคะต้นนี้นะคะแยกหน่อนะเป็นไม้แยกหน่อโตเร็วนะคะแล้วก็เจ้าฟ้ากุ้งนะคะมีลูกด้วยนะคะเจ้าฟ้ากุ้งนะคะแล้วก็สักกะนิมิตนะคะก็คือผ่าออกมาเนี่ยแดงทั้งใบแบบนี้เลยนะคะเซตที่สี่ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะต่อไปเซตที่ห้าค่ะชายชนแยกหน่อแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นางพลิ้วแล้วก็นางไหมนะคะ เซตที่ห้าเนาะห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะต่อไปเซตที่หกเซตที่หกนะคะศิลาหุ้มทองแบบแดงๆแบบนี้เลยค่ะหน้าแดงๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เพชรพันล้านนะคะต่อไปนะคะเซตสุดท้ายนะคะเซตที่เจ็ดนะคะขุมทองขุมทองแบบ นี่ค่ะกัดแดงๆเลยนะคะกับเพชรพันล้านนะคะนี่จะเป็นเซตละห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ